สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบมาพ้อกับ BAO AOM คือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ BAO AOM สิพามาไหว้พระหรือว่ามาวัดแม่นาคพระโขนงพี่น้องเอ๋ย มาผู้เดียวมื้อนี้วันอาทิตย์คนก็สิบ่หลาย ไปเบิ่งไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ นี่คือบรรยากาศน้อง นี่เป็นวันอาทิตย์ อันนี้ที่วัดมหาบุตรเด้อ พาไปเบิ่ง
เมื่อมีอะไรเกิดขึ้น
สถานที่สวยงาม
ก็
ก็สิมี
ตัวเกิดขึ้นเร็วๆทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมา
หม้องทำบุญปล่อยเทียน สาพี่น้อง
ไม่รู้ที ไม่หนแรง
วัดแม่นาค
หัวใจ มือโตยึดมั่นถือมั่นเอง นี่เป็นภาวะตัณหา
ไปเข้าไปเบิ่งข้างในพี่น้อง
เป็นอารมณ์ความจำซื่อ หรือว่าร่างกายของตนเป็นต้นเหตุ
นี่ BAO AOM พามาเบิ่ง
เมื่อมีอะไรก็ต้องมี
วัดมหาบุตรหรือว่าวัดแม่นาคพี่น้อง
มีทุกข์เราก็เป็น
เป็นสถานที
ถ้าถึง่
ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่ง
กุศล
ที่คนมาหลายที่สุดพี่น้อง เขาถ่ายหนังเลยว่า
เหตุให้มีความสบายใจ
เด้อ
และเมื่อมีความสุขความบรรลุ
นี่มี โอ้
แล้ว
หลาย
ของโสภณ ก็เริ่มเป็นจุดหนึ่งเอง
เป็นอะไรครับ
ทั้งคู่มีความรักพอใจซึ่งกันและกัน
สวยบ่สดงดงามเนาะ ไปเบิ่งเบิ่ง
ที่เป็นสตรีที่ไม่ใช่พวกเรา มันเข้าของเขา
อันนี้น่าจะจำลองมาจากวัดธรรมมงคลบ่ บ่ออมบ่เข้าใจเด้อ
จิตเกิดความยึดมั่นถือมั่น
ไปเห็นก็สาธุนำกันเด้อพี่น้อง
สื่อ
จะมีสถานที่นั่งเล่นหรือว่าหยัง
หาก ตัวยึดมั่นถือมั่นอยู่ในใจ
หลาย สิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ๋ย
ตราบคือไม่เห็นว่าร่างกายมีเรามีเขา แต่ที่สำคัญจากร่างกาย อสุภกรรมฐานภายใน ให้เกิดแก่ร่างกายของตนเอง จึงกระทั่งเห็นความรู้สึกว่าร่างกายนี้
สิ มีบ่อปลาอีกพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงปลา
เมื่อถึงจุดนั้นความรักในร่างกายของตนเองนั้นไม่มี ร่างกายของเรา เราก็มีความกำหนดเกิดได้
ไป ยังมีอีก
ร่างกายของเรา
หลายสถานที่
ที่จะทำให้เราเกิดความกำหนัดอยู่
ที่ BAO AOM สิพาไปเบิ่ง ไปชมกัน
สภาพของร่างกายเหมือนเรา เมื่อธาตุนี้เป็นอดีตวันนี้มันเป็นได้ส่วน
ข้างหน้านี่สิเป็นสถานที่
ไม่ว่าจะเหตุ เหมือนกัน
ทำสังฆทานพี่น้อง
ที่เรามีความเกิด
ถ้าไผอยากมาทำสังฆทานหรือว่ามาได้มาได้เด้อ
โดยเหตุ
อากาศเย็นดีมื้อนี้
ความแก่และความเพียรที่สิ่งที่ควรเป็นไป
คนก็สิบ่หลายปานใดเพราะว่ามันเป็น อ่า
ไม่ใช่
วันอาทิตย์ ถ้าแบบวันมีงานคนก็สิหลายอยู่
ก็คือไม่ใช่ชนไม่ใช่การครั้งเดียวไม่ใช่ฉัน อย่างนี้
สถานที่กว้างขวางพี่น้อง อ้อมก็สิพาไปเบิ่งศาลแม่นาคหรือว่า นาคพระโขนงพี่น้องที่เขาถ่ายหนังหรือว่า อ่า ที่ดูในหนังดูในที่เขาเล่าเรื่องมาก็มีอีหลีเด้พี่น้อง แต่เพิ่นอยู่ข้างในนู้นครับ เดี๋ยวอ้อมสิพาไปจักหน่อยไป เข้าไปเบิ่งอุโบสถก่อนไปไหว้พระก่อนไหว้พระกันเด้อ เอาพาไปไหว้พระก่อน อันนี้คือ อุโบสถที่ ป๊าดโต สวยงามเลยครับ เป็นจั่งใดครับ อ้อมพาไปเบิ่งหน่อยเด้ออันนี้คือวัดมหาบุตรเด้อแต่ว่าอยากมาเที่ยวก็มานำกันได้ เบิ่งภาพผนังพี่น้อง นี่บ่อ้อมพามาไหว้พระอ้อมมาไหว้พระกัน นี่ก็บ่สิกลับแล้วพามาเบิ่งอีก นี่ท้าวเวสสุวรรณพี่น้อง วัตถุมงคล ต่อไปอยากมาบูชามาได้เลยครับ มันเป็นวัตถุมงคล ท้าวเวสสุวรรณ บับก็มีครับ เพิ่นเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่บ่บ่แน่ใจว่าปลุกเสกมาใหม่บ่ เอามาก็เห็นแล้วพี่น้อง อ๋อ คนก็กำลังทยอยกลับ ไป เมื่อละบาดพี่น้อง หมดเวลาแล้ว น้องก็สิเมื่อแล้วบาดสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ โอเค BAO AOM ไหว้พระก่อนอ่าฝากติดตามช่อง YouTube BAO AOM เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง